สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินซอยจุอีกคือเก่านั่นล่ะนะครับ จุเนื้อจุตับนะครับ จัดให้ตามคำขอพี่น้องเพิ่นขอมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งกินไปผมก็เลยเพิ่งได้จัดให้นะครับผมเนาะกินกับแจ่วขี้เพี้ยหรือว่าแจ่วดีงัวนำนะครับขมๆรสเด็ดมากๆแซ่บๆเลยนะครับผักเฮามี สะระแหน่มีผักกาดขาวนะครับ แล้วก็มี โหระพาแล้วก็ขาดบ่ได้ครับพี่น้องต้องลองนะครับเด้อกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะครับกินกับลาบกับก้อยแซ่บมากสรรพคุณก็เยอะช่วงนี้มีโปรโมชั่นพี่น้องก็สามารถสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นโชว์โปรโมชั่นให้นะพี่น้องเด้อสนใจก็แอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับมาบัดทีนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องมื้อนี้ลมแฮงคักอีหลี คำแรก ตับ แล้วก็30กีบ เนื้อพร้อมครับ คำแรกเราต้องเอาสามเกลอ โอ้โห อื้อหือ บักพริก แจ่วเด็ดมาก ทั้งเผ็ดทั้งขม นี่แหละสุดยอดความแซ่บครับ สองตอน ขออนุญาตตอบคำถามพี่น้อง เพิ่นอาจจะเพิ่งเข้ามาเบิ่งหรือเพิ่นอาจจะเบิ่งโดนแล้วแต่เพิ่นอาจจะตั้งอยากถามนะครับ ที่ผมกินของดีๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องถามว่ารู้จักซื้อให้ครอบครัวกินนำบ่ บ่ต้องห่วงนะครับผมซื้อหอย คลิปล่าสุดคลิปหอยที่เพิ่นถามนะครับ ผมสั่งเทื่อละ10-20โลพู้นล่ะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงบ่แม่นแต่ครอบครัวครับญาติผมก็ได้กิน นะครับ ลุงผมก็ได้กินอาก็ได้กิน นะครับ ลุงป้าน้าอา บ่แม่นแค่หอยแครง ทุกอย่างครับ เพียงแค่ผมเฮ็ดคลิปกินโชว์ของผม บ่แม่นแนวครอบครัว ก็เลยอาจจะบ่ได้ถ่ายจั่งซี้นะครับ ผมก็ตอบในคอมเมนต์แล้วล่ะ แต่ว่าย้านพี่น้องห่าลางเทื่อก็บ่อ่าน ห่าลางเทื่อก็มันบ่แจ้งเตือนก็บ่เห็นเนาะ ผมก็ได้ตอบในคลิปนะครับ สุดยอด เนื้อแบบพลอยแห้งพี่น้อง แล้วก็สดครับ เสียดายแต่ตับนี่แหละมันบ่ได้หลาย คุยเข้ากันดีคัก ไปกินข้าวเด้อไป ไปข้าวเหนียวย่างไป ขออภัยหลายๆพี่น้อง <laughs> คำใหญ่ๆสองตอนเลยเทียละสองตอนเลย มันพลอยดีไหมครับ ไป ก็ลงไปทำแม่ แย่งกันไปก่อนได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย บักพริกหน่วยน้อยๆ อิหยังมาเผ็ดคักแน่ น้อยๆหนึ่ง ทั้งแจ่ว ลมแหมพี่น้อง โอ้โอ้ กินบ่ไหวแล้วบักพริก เงียบแล้ว ศึกสงบ โอ้ มื้อนี้มีแต่แบบตอนแบบ ใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้องในเพจลืมบอกสู่ฟัง หาลางคนเพิ่นถามว่าผมไปไสมาโดนแล้วว่าซั่น จริงๆ เพจผมโดนปิดการมองเห็นนะครับ ผมลงคลิปทุกมื้อเลยนะครับพี่น้อง ก็มีคนเบิ่งอยู่นะครับ ก็บ่แม่นว่าบ่มีคนเบิ่ง แต่ว่าจากที่เคยเบิ่งแบบเป็นแสนสองแสนจั่งซี้นะครับ ก็ลดลงจั่งซี้แหม คือมันโดนปิดกั้น ผมก็บ่รู้ ว่าด้วยสาเหตุอันใดดอกครับ <laughs> แต่ว่าผมลงคลิปทุกมื้อ
มีหน้าทำนี่หน้า ถ้าคนได้ที่หน้าว่าเป็นเรื่องเลย ใช่เลยเอา เขาเฮ็ดแล้ว
เป็นตาหยาบบ่น้อตอนนี้น้อ อันนี้เป็นไส้มันเด้นี่พี่น้อง ไส้ที่แบบว่ามีขี้เพี้ยมานำนะครับ แซ่บคือกัน อยากกินอูไส้ขอดนะ มันบ่มี
บ้านพ่อเขาบ้านอยู่ บ้านโคกม่วง โคกม่วง โคกม่วงดิ แม่นม่วงม่วงร่องไหนม่วงม่วงต่างหากโคกม่วง โคกม่วงทางเพื่อนที่ทั้ง ทางคุณอ่ะ เอามาเป็นขวดได้หลายน้ำมาเป็นขวด ข้างแบบนี้นะ
กระเทียม กินง่ายพี่น้อง เปรี้ยวหวาน แต่ว่าบ่ได้หวานจัดเด้อพี่น้องเด้อ ของผมบ่ได้หวานจัดนะครับ กำลังฟังเสียงว่าเสียงอิหยังซั้นเดะครับ สดดี 30 กีบก็อยากได้หลายๆ ตับก็อยากได้หลายๆ อยากได้ไปหากินทางภาคกลางพู้นอยู่พี่น้องเอ้ย
บ้านบ้านโคกม่วง
เป็นหยังติ มันจั่งมีหลาย นำอีสานนี่หาซื้อบ่ค่อยได้ครับ แต่ว่าผู้เพิ่นซื้อได้ก็ได้อยู่ดอก แล้วแต่หม้อง โอ้ สุดยอด พี่น้อง คำสุดท้ายแล้วเด้อครับเด้อ แซ่บหลาย
เขามา ว่ามาแม่นเฮาเฮ็ด เขาบ่ได้เฮาเฮ็ด นั่งดีๆ นั่ง
มื้อนี้ก็สิลมเบิดมื้อล่ะเบิ่งทรง
ย่างได้ดีๆ แล้ว นั่งไปนอน
ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตาม รายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับพี่น้องในการเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนสินค้าของผมนะครับบ่ว่าสิขายอิหยังพี่น้องก็ ให้การสนับสนุนทุกอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะกระเทียมโทน ดีใจหลายพี่น้อง ลูกค้าเก่าพี่น้องคนที่เคยสั่งกลับมาสั่งอีก 90% เลยล่ะนะครับพี่น้องเนาะคือจั่งว่าล่ะเรากินอิหยังแซ่บหม้องใดเราก็อยากซื้อหม้องนั้น ซึ่งผมก็จัดโปรโมชันบ่ได้กำไรหยังหลายดอกพี่น้องเอานี่เว้าตามตรงโลด นะครับก็ เว้าตามความซื่อโลดครับ แต่ว่า อยากให้พี่น้องได้ชิม แล้วก็ คันเราได้ขายหลาย กำไรมันก็คงจะมาเองจั่งซี้นะพี่น้องบ่มีไผปฏิเสธได้ว่าการขายของ บ่หวังกำไรเป็นไปบ่ได้ เนาะอันนี้คือความเป็นจริงอ่ะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ